สวัสดีครับ ผมนาย Nattapong METHAWON วันนี้มานำเสนอเรื่องภาษา N ครับ ครับ สำหรับโปรเจกต์นี้หรือภาษานี้นะครับ จะมีคำสั่งแค่คำสั่ง if อย่างเดียวครับ โดย if จะมี สอง รูปแบบนะครับ คือ if ที่ไม่มีคำสั่งต่อท้าย และ if ที่มีคำสั่ง print ต่อท้ายครับ ในตัวของภาษานี้นะครับ จะประกอบด้วยโทเค็นทั้งหมด สิบสอง โทเค็นครับ โดยมีโทเค็น if โทเค็นตัวเลข โทเค็นที่เป็นเครื่องหมายเปรียบเทียบครับ มีเฉพาะมากกว่ากับน้อยกว่าครับ เครื่องหมายวงเล็บครับ การขึ้นบรรทัดใหม่ การแท็บครับ คำสั่ง print และคำสั่งบวกลบคูณครับ ต่อไปเป็นไฟล์ .y นะครับ ตัว p จะ derive input ทั้งหมดที่รับมาครับ โดยจะสามารถรองรับการขึ้นบรรทัดใหม่ได้ครับ โดยคำสั่งแต่ละบรรทัดจะถูก derive โดย s ครับ s จะสามารถ derive ได้ สาม รูปแบบ คือ derive เป็น empty และเป็น if ที่มีคำสั่ง print และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ if ที่ไม่มีคำสั่ง print ครับ โดยในเงื่อนไขของ if ครับ ยัง derive ต่อไปได้อีก สอง รูปแบบครับ คือการเปรียบเทียบว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าครับ ตัวเลขฝั่งซ้ายน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวเลขฝั่งขวาครับ โดยตัวเลขทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถ derive ต่อไปได้ครับ โดย derive ได้ สี่ รูปแบบ คือการบวกลบคูณครับของตัวเลขและตัวเลขนั้นๆเลยครับ ซึ่งก็จะเขียนโปรแกรมให้มันคืนค่าตามคำสั่งที่เรียกใช้ครับ ถ้าคำสั่งเป็นบวกก็ให้บวกแล้วคืนค่ากลับไป คำสั่งเป็นลบให้ลบแล้วคืนค่ากลับไปครับ ค่าที่คืนกลับมาที่ y ครับ ก็จะทำการเปรียบเทียบ เช่น y นี้น้อยกว่า y นี้หรือไม่ ถ้า y ตัวนี้คือ dollar sign หนึ่งน้อยกว่า y ตัวนี้คือ dollar sign สามก็จะให้ return หนึ่งกลับไป หรือ return true กลับไปครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะให้ return ศูนย์หรือ false กลับไป อันนี้ก็เช่นกันครับ และค่า logic ที่ได้ก็จะมาเข้าที่เงื่อนไข นี้ครับ แทนตัว x หรือว่าเงื่อนไขของ if นั่นเองครับ โดย if ที่มีคำสั่ง print นะครับ ก็จะให้เข้า if ในภาษา C เช็คครับ dollar sign สามก็คือตัว x ที่ return ค่ามาจากการเทียบข้างล่างครับ ถ้า return มาเป็น true หรือ หนึ่ง ก็จะให้เป็น yes ครับ ถ้าไม่ได้ return เป็น หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ หรือ false ก็จะ print เป็น no ครับ แล้วก็ยังเก็บค่าไว้ด้วยครับ ในส่วนของ if ที่ไม่มีคำสั่ง print นะครับ จะสมมติสมมติว่าไม่ได้ print นะครับ แต่ต้องทำการ print เพื่อเช็คเฉยๆครับ ก็ return มาเหมือนกันครับ แล้วก็ใช้ ค่า logic ที่ได้มาเช็คเหมือนกันครับ และเก็บค่าครับ ต่อไปจะทดสอบนะครับ จะทำการสร้าง ไฟล์ input มาไฟล์หนึ่งนะครับ โดยใส่ input ตาม input ข้างล่างนะครับ บวกสิบ ตรงนี้ต้องเป็นแท็บนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ